สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาชีวิตและการสร้างคุณค่านะครับ บุคลิกภาพเป็นส่วนสำคัญของมนุษย์ครับ ในการที่จะช่วยส่งเสริม หรือขัดขวางความสำเร็จในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การทำงาน การเข้าสังคม บุคลิกภาพจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญประการหนึ่ง ที่จะส่งผลและเกี่ยวข้องกับการประสบความสำเร็จครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับ ที่สังคมให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอก แต่รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ใช่เสียทั้งหมดครับ เพราะคนเราต้องมีการสื่อสารซึ่งกันและกัน ต่อให้คุณรูปลักษณ์ภายนอกจะดีอย่างไร แต่เมื่อคุณได้พูด แสดงทัศนคติ และผลออกมาเป็นเชิงลบ คุณอาจจะไม่รับการยอมรับจากสังคมส่วนใหญ่ครับ ฉะนั้นการแสดงออกของบุคลิกภาพไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายใน ควรมีความสมดุลซึ่งกันและกันนะครับ บุคลิกภาพ personality หมายถึง overall หรือลักษณะโดยรวมของบุคคล ซึ่งประกอบไปด้วยลักษณะภายนอกได้แก่ รูปร่าง หน้าตา กิริยา การแสดงออก ท่าทาง และลักษณะภายในได้แก่ นิสัยใจคอ ความคิด ความเชื่อ ทัศนคติ ค่านิยม อารมณ์ ซึ่งเป็นตัวกำหนดรูปแบบของพฤติกรรมที่แสดงออกจนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลที่มีความสำคัญทำให้บุคคลนั้นแตกต่างไปจากบุคคลอื่นๆครับ มาถึงหัวข้อถัดไปนะครับ ก็คือความสำคัญของบุคลิกภาพ เราเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพ แต่เชื่อแน่ว่าคำตอบลึกๆของทุกคน เพราะเราอยากเป็นคนที่มีคุณภาพ อยากมีความโดดเด่น outstanding ออกมาจากกลุ่มในรูปแบบของตัวเอง หรือเราอยากให้คนอื่นมองเราในครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า love at first sight ถ้าเขารู้สึกกับเราแบบนี้นะครับ เชื่อแน่ว่าในการทำกิจกรรม ในการทำงานร่วมกัน เราจะสามารถผูกสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นครับ ดังนั้นบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลที่ควรเหมาะสมและสอดคล้องกับลักษณะของงาน จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบุคลิกภาพนั้นมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับการเรียน การทำงาน การเข้าสังคม บุคลิกภาพที่ดีจึงมีความสำคัญดังนี้ครับ 1. ความมั่นใจ confidence ผู้ที่มีบุคลิกภาพดีจะทำให้รู้สึกมั่นใจในการแสดงออก กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าแสดงความรู้สึก และกล้าทำกิจกรรมต่างๆ ที่นำไปสู่ความเชื่อมั่นในตัวเองครับ 2. เป็นตัวของตัวเอง self confidence บุคลิกภาพที่ดีมีลักษณะเฉพาะตัว เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ครับ 3. ความสำเร็จ success การมีบุคลิกภาพที่ดีย่อมก่อให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถสร้างความเชื่อมั่น ความเชื่อถือ ความศรัทธาให้ผู้ร่วมงาน ร่วมมือ ร่วมใจในการปฏิบัติงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิภาพครับ 4. การยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล individual difference บุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดี สามารถมองเห็นความแตกต่างของแต่ละคนได้ ทั้งทางด้านรูปร่าง ท่าทาง หน้าตา น้ำเสียง รวมถึงสติปัญญาครับ 5. การปรับตัว adaptation การมีบุคลิกภาพที่ดีสามารถมองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรม เพื่อให้เข้ากับบุคคล สภาวะแวดล้อม และสภาวะการต่างๆ ได้เป็นอย่างดีครับ และ 6. การยอมรับของกลุ่ม acceptance บุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดีจะเป็นที่ชื่นชอบ และพึงพอใจ เป็นที่ยอมรับของกลุ่มเป็นอย่างดี ยังสามารถเสริมสร้างด้านการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวและเรื่องส่วนรวมครับ องค์ประกอบของบุคลิกภาพ เพื่อให้ทราบถึงลักษณะแบบแผนพฤติกรรม ควรมีการวิเคราะห์บุคลิกภาพของบุคคล ที่ปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบตัว บุคลิกภาพของคนเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆครับ จึงจำเป็นต้องพิจารณาให้กว้าง ทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน โดยมีหลักการพิจารณาองค์ประกอบของบุคลิกภาพดังนี้ครับ 1. องค์ประกอบภายนอก external factors องค์ประกอบภายนอก คือองค์ประกอบทางกายภาพที่บุคคลอื่นสามารถสังเกตและรับรู้ได้ชัดเจน ซึ่งประกอบด้วยลักษณะของ2โครงสร้างดังนี้ครับ 1. ลักษณะของโครงสร้างของร่างกาย physical structure ได้แก่ขนาดของรูปร่าง ความสูง ต่ำ ดำ ขาว และความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกาย ตลอดจนสีหน้าแววตาที่แสดงถึงความรัก ความพึงพอใจ ความโกรธ ความเกลียด หรือความฉลาดของแต่ละบุคคลมาจากพันธุกรรมครับ 2. องค์ประกอบภายใน internal factor คือคุณลักษณะทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ภายในที่บุคคลอื่นไม่สามารถสัมผัสได้ แต่อาจจะทราบจากการอนุมาน จากการแสดงออกทางกายภาพภายนอก บุคลิกภาพภายในอาจจะเป็นกระบวนการที่เกิดในระดับจิตรู้สำนึก บางคุณลักษณะอาจจะเป็นกระบวนการที่เกิดในระดับจิตไร้สำนึก อันได้แก่ การรับรู้ เจตคติ ค่านิยม อารมณ์ อุปนิสัย สุขภาพจิต แรงจูงใจ และที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องของความหมาย ความสำคัญ และองค์ประกอบของบุคลิกภาพกันไปแล้วนะครับ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพกันต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ